มาดูความเคลื่อนไหวของแวดวงกีฬาไทยกันบ้างครับ สมาคมจักรยานเดินหน้าแผนเตรียมทีมสู้ศึกเอเชียนเกม พลเอกเดชาเหมกระศรีครับนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเดินหน้าสานต่อความสำเร็จทะลุเป้าในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม เตรียมที่จะเก็บตัวฝึกซ้อมนักปั่นทีมชาติไทยรับศึกเอเชียนเกมครั้งที่ ยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่นในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ควบคู่ไปกับการเดินทางเก็บคะแนนคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด ที่นครลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา
สำหรับนักปั่นทีมชาติไทยในซีเกมทั้งประเภทถนนเสือภูเขา บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing แล้วก็ลู่นะคะ ก็จะยังคงเป็นตัวหลักในการมุ่งเป้าไปสู่เอเชียนเกม โดยในประเภทถนนจะชิงชัยสี่เหรียญทอง ทำให้เอาบุคคลชายแล้วก็หญิง และ road race บุคคลชายหญิง ประเภทลู่ชิงชัยมากถึง สิบสอง เหรียญทองนะคะ ส่วนประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ มี สอง เหรียญทองจาก บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing ชายแล้วก็หญิง รวมไปถึงเสือภูเขาอีก สอง เหรียญทองก็คือ Cross Country โอลิมปิกชายและหญิงค่ะ
โดยจะมีการคัดเลือกนักกีฬาอย่างเข้มข้นครับและต้องมีศักยภาพในระดับลุ้นเหรียญรางวัลให้เป็นไปตามนโยบายของการกีฬาแห่งประเทศไทยตลอดจนเตรียมเก็บตัวฝึกซ้อมและแข่งขันกันอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ